เคยมองกระจกแล้วรู้สึกว่าเวลาหายไปไหนหมดนะ หรือรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังส่งสัญญาณบางอย่างที่เราไม่เข้าใจ ร้อนๆหนาวๆ อารมณ์สวิงขึ้นลงจนตามไม่ทัน ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดเรื่องยาวิเศษ แต่เราจะมาถอดรหัสลับที่ซ่อนอยู่ในจานอาหารของเรา ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ และ Food Science ที่จะเปลี่ยนมื้อธรรมดาให้กลายเป็นสุดยอดอาวุธชะลอวัย และป้องกันโรคจากวัยทองโดยเฉพาะ ในรายการกินดี ชีวิตดี ลองนึกภาพตามนะว่า เรามีสุดยอดทีม อเวนเจอร์ 5 ทีม ที่พร้อมปกป้องร่างกายของเราจากภายใน ทีมแรก ทีมปรับสมดุลฮอร์โมน หรือไฟโตเอสโตรเจน ฮีโร่จากพืช อย่างถั่วเหลือง เต้าหู้ หรือเมล็ดแฟลกซ์ พวกเขาจะเข้ามาทำหน้าที่เหมือนทูตสันถวไมตรี ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนที่กำลังแปรปรวนทำให้อาการร้อนวูบวาบ อารมณ์สวิงต่างๆ สงบลงได้อย่างน่าทึ่ง แค่เพิ่มนมถั่วเหลืองในมื้อเช้า หรือเต้าหู้ในมื้อเย็น ก็เหมือนมีกองหนุนชั้นดีแล้ว ทีมที่ 2 ทีมผู้พิทักษ์ความอ่อนเยาว์หรือสารต้านอนุมูลอิสระ ลองจินตนาการว่า เซลล์ของเราคือเมืองที่ถูกผู้ร้ายอนุมูลอิสระโจมตีทุกวันทำให้เมืองทรุดโทรมหรือก็คือแก่ลงนั่นเอง ทีมนี้คือตำรวจชั้นยอด นำทีมโดยวิตามินซีจากฝรั่ง วิตามินอ e จากอะโวคาโดและอัลมอนด์ และเหล่าโพลีฟีนอลจากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่สดใส พวกเขาจะช่วยปราบผู้ร้ายทำให้เซลล์ของเราแข็งแรง ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง เหมือนได้เกราะป้องกันความเสื่อมเลยล่ะ ทีมที่ 3 ทีมป้อมปราการกระดูกเหล็ก นำโดยแคลเซียมและวิตามินดี วัยทองคือช่วงที่กระดูกเราเปราะบางที่สุด ทีมนี้จึงสำคัญมาก แคลเซียมจากปลาเล็กปลาน้อย นม โยเกิร์ต จะเป็นอิฐสร้างความแข็งแกร่ง แต่จะขาดผู้ช่วยอย่างวิตามินดีจากปลาแซลมอน หรือแสงแดดยามเช้าไปไม่ได้เลย เพราะเขาคือวิศวกรที่ช่วยให้ร่างกายเอาอิฐแคลเซียมไปใช้งานได้จริง ทีมที่ 4 ทีมบำรุงสมองและหัวใจ กรดไขมันโอเมก้า 3 ฮีโร่จากปลาทะเลน้ำลึกและวอลนัท ไม่เพียงช่วยให้หัวใจเราแข็งแรง ลดไขมันร้าย แต่ยังช่วยบำรุงสมอง ลดอาการหลงหลงลืมลืม แถมยังช่วยให้อารมณ์ดี ไม่ดิ่งง่ายอีกด้วย และทีมสุดท้าย ทีมรักษากล้ามเนื้อ หรือโปรตีนคุณภาพดี จากเนื้อไก่ ปลา และไข่ จะช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ ที่เปรียบเสมือนเตาเผาผลาญพลังงานของร่างกายทำให้เรายังคงความแข็งแรง และระบบเผาผลาญดีเหมือนเดิม เห็นไหมว่าการกินเพื่อชะลอวัยไม่ใช่เรื่องยากเลย แค่เราเข้าใจและเลือกทีมอเวนเจอร์ที่ใช่ให้กับร่างกายในแต่ละมื้อ เหมือนการจัดทัพที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อสู้กับกาลเวลา ลองเริ่มต้นจากมื้อต่อไปของคุณ เลือกฮีโร่สัก 1-2 ตัวจากแต่ละทีมเข้ามาอยู่ในจาน ไม่ต้องทำทั้งหมดในวันเดียว ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ เพิ่ม แล้วคุณจะพบว่าการกินย้อนวัยไม่ใช่แค่คำโฆษณา แต่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เราทุกคนทำได้จริง แล้วคุณล่ะ มีอาหารจานโปรดที่เป็นฮีโร่ชะลอวัยในใจกันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการกินดี ชีวิตดี